หน่วยสัตว์น่ารัก
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับครูแป้งอีกแล้วค่ะ สัปดาห์นี้เราเรียนกันในหน่วยสัตว์น่ารัก ซึ่งวันนี้ครูแป้งจะมาสอนเด็กๆ เรื่องอาหารของสัตว์ เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าสัตว์ก็เหมือนคนนี่แหละค่ะ ที่จะต้องทานอาหารเพื่อให้ร่างกายเจริญเติบโต เด็กๆอยากทราบไหมคะ ว่าสัตว์แต่ละชนิด ทานอะไรเป็นอาหารบ้าง อยากรู้ไหมเอ่ย ถ้าอยากรู้แล้ว เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ อาหารชนิดแรกนะคะ ก็คือหญ้าและฟาง เด็กๆทราบไหมคะ ว่าสัตว์ชนิดอะไรที่ทานหญ้าและฟางเป็นอาหาร สัตว์ที่ทานหญ้าและฟางเป็นอาหารนะคะ ก็จะได้แก่ วัว ควาย ม้าค่ะ อาหารชนิดต่อไปนะคะก็คือ ผลไม้นั่นเอง เด็กๆทราบไหมคะ ว่ามีสัตว์อะไรบ้างที่ทานผลไม้เป็นอาหาร สัตว์ที่ทานผลไม้เป็นอาหารนะคะ ก็จะได้แก่ ช้าง ลิง และนกค่ะ อาหารชนิดต่อไปนะคะก็คือ ข้าวเปลือก มีสัตว์ชนิดไหนบ้างคะเด็กๆ ที่ทานข้าวเปลือกเป็นอาหาร สัตว์ที่ทานข้าวเปลือกเป็นอาหารนะคะ ก็คือ ไก่ค่ะ อาหารต่อไปนะคะก็คือ เนื้อสัตว์ค่ะ มีสัตว์ชนิดไหนบ้างคะเด็กๆ ที่ทานเนื้อสัตว์เป็นอาหาร สัตว์ที่ทานเนื้อสัตว์เป็นอาหารนะคะ ก็จะได้แก่ สิงโต เสือ แล้วก็จระเข้ค่ะ อาหารชนิดต่อไปนะคะก็คือ อาหารสำเร็จรูปหรืออาหารเม็ดนะคะ เด็กๆทราบไหมคะ ว่ามีสัตว์ชนิดไหนบ้างที่ทานอาหารชนิดนี้ สัตว์ที่ทานอาหารสำเร็จรูปหรืออาหารเม็ดนะคะ ก็จะได้แก่ แมว สุนัขค่ะ ซึ่งแมวนะคะ ก็จะทานอาหารสำเร็จรูปที่ทำมาจากปลา ส่วนสุนัขนะคะ ก็จะทานอาหารสำเร็จรูปที่ทำมาจากเนื้อสัตว์ ตับ ผลไม้และผักค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆจำกันได้ไหมเอ่ยว่าสัตว์แต่ละชนิดทานอะไรเป็นอาหารบ้าง วันนี้ครูแป้งมีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆเล่นกันค่ะ ชื่อเกมว่า อาหารของใครกันนะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ
ข้อที่ 1 ผลไม้เป็นอาหารของสัตว์ชนิดใด
ติ๊กตอก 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 ติ๊กตอก
ข้อที่ 2 เนื้อสัตว์เป็นอาหารของสัตว์ชนิดใด
ติ๊กต๊อก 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 ติ๊กต๊อก
ข้อที่ 3 อาหารสำเร็จรูปที่ทำมาจากปลา เป็นอาหารของสัตว์ชนิดใด
ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ตอบกันได้กี่ข้อเอ่ย วันนี้เด็กๆเก่งกันมากเลยค่ะ วันนี้ครูแป้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่กิจกรรมหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย